คุณเคยคิดไหมว่ากล้วยลูกเล็กๆ ที่เรากินกันทุกวันจะมีความสามารถเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและชีวิตของคุณได้ ฟังดูเหมือนยากที่จะเชื่อใช่ไหม บางคนบอกว่ากล้วยเป็นราชาแห่งซูเปอร์ฟู้ด แต่ก็มีคนไม่น้อยที่กลัวว่ากินกล้วยเยอะจะทำให้น้ำหนักขึ้น น้ำตาลในเลือดพุ่ง หรือแม้แต่ทำร้ายสุขภาพ แล้วตกลงกล้วยเป็นเพื่อนหรือศัตรูของเรากันแน่ วันนี้เราจะมาร่วมกันค้นหาความจริงเบื้องหลังผลไม้ที่คุ้นเคยนี้ กล้วยคืออะไรกันแน่ มันมีประโยชน์อะไรบ้าง และเราจะใช้มันอย่างฉลาดในชีวิตประจำวันได้ยังไง มาร่วมหาคำตอบกับฉัน แล้วอย่าลืมทิ้งความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างด้วยนะ คุณมักจะกินกล้วยตอนไหนของวัน และคิดว่ามันดีต่อตัวคุณหรือเปล่า
กล้วยไม่ใช่แค่ผลไม้ที่เอาไว้รองท้องตอนหิว มันถูกจัดเป็นซูเปอร์ฟู้ดเพราะตารางสารอาหารของมันเหมือนกับขุมทรัพย์เพื่อสุขภาพ แต่ถ้าใช้ผิดวิธี ขุมทรัพย์นี้อาจกลายเป็นภาระได้ แล้วเราจะเปลี่ยนกล้วยให้เป็นผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ แทนที่จะเป็นตัวทำลายแบบเงียบๆได้ยังไง เราจะเริ่มการเดินทางนี้ด้วยการเจาะลึกถึงประโยชน์สุดยอดที่กล้วยมอบให้ ตั้งแต่การปกป้องหัวใจ ควบคุมน้ำตาลในเลือด ช่วยลดน้ำหนัก ไปจนถึงทำให้อารมณ์ดีขึ้น คุณพร้อมแล้วหรือยัง มาสำรวจไปพร้อมกันเดี๋ยวนี้เลย
ก่อนอื่นมาพูดถึงหัวใจของคุณกันเถอะ เครื่องจักรที่ไม่เคยหยุดนิ่งที่ช่วยให้คุณมีชีวิตและสนุกกับทุกวัน คุณรู้ไหมว่ากล้วยลูกเดียวสามารถเป็นฮีโร่เงียบๆที่ปกป้องหัวใจของคุณได้ ฟังดูง่ายๆ แต่มีหลักวิทยาศาสตร์รองรับเลยนะ ในกล้วยขนาดกลางหนึ่งลูก คุณจะได้โพแทสเซียมประมาณ 9% ของที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน โพแทสเซียมคืออะไร มันเหมือนยามฉลาดที่คอยควบคุมความดันโลหิต และทำให้หัวใจทำงานได้อย่างราบรื่น ลองนึกภาพดูสิ คุณกินอาหารเค็มๆ อย่างก๋วยเตี๋ยว ขนมปังจิ้มน้ำจิ้มเกลือพริกไทย หรือแม้แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของที่เต็มไปด้วยโซเดียม ถ้าโซเดียมสะสมในร่างกายมากเกินไป ความดันโลหิตของคุณจะสูงขึ้น ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น นี่คือจุดที่โพแทสเซียมในกล้วยเข้ามาช่วยขับโซเดียมออกทางปัสสาวะ ลดความดันโลหิตลง และปล่อยให้หัวใจได้หายใจสะดวกขึ้น
แล้วทำไมกล้วยถึงสำคัญกับสุขภาพหัวใจ เพราะความดันโลหิตสูง หรือปัญหาเกี่ยวกับหัวใจไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันสามารถคืบคลานมาหาใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นที่ยุ่งวุ่นวาย หรือผู้สูงอายุ แทนที่จะต้องพึ่งยา หรือกังวลกับตัวเลขความดันโลหิต แค่กล้วยลูกเดียวต่อวัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ง่าย และได้ผลแล้ว แถมกล้วยยังมีใยอาหารที่ละลายน้ำได้ นักรบอีกคนที่ช่วยหัวใจ มันทำงานยังไง เมื่อคุณกินกล้วย ใยอาหารนี้จะกวาดคอเลสเตอรอลไม่ดีในเลือดออกไป ไม่ให้มันเกาะติดหลอดเลือดและขับมันออกนอกตัว ลองคิดดูสิ แค่กล้วยลูกเล็กๆ คุณก็ลดความเสี่ยงจากไขมันในเลือดและรักษาหลอดเลือดให้โล่งได้ สิ่งที่คนนับล้านต้องจ่ายแพงๆ เพื่อให้ได้มา
ตอนนี้คุณอยากลองเลยไหม จะนำกล้วยมาใช้ในชีวิตให้ได้ผลยังไง ง่ายมาก ทุกเช้า แทนที่จะดื่มแค่กาแฟหรือกินขนมหวาน คุณสามารถกินกล้วยที่สุกกำลังดี แบบที่เปลือกสีเหลืองทอง และมีจุดดำนิดหน่อย หรือถ้าอยากสร้างสรรค์ ลองปั่นกล้วยกับนมสดไม่หวานเป็นสมูทตี้ อร่อยแถมดีต่อหัวใจ แต่จำไว้นะ อย่ากินเยอะเกินไป เพราะอะไรที่มากไปก็ไม่ดี วันละ1-2 ลูกก็เพียงพอให้หัวใจของคุณขอบคุณแล้ว คุณเช็คความดันโลหิตบ่อยไหม ถ้าเคย ลองกินกล้วยสม่ำเสมอสัก1 เดือนแล้ววัดดูใหม่ แล้วมาแชร์ผลลัพธ์กับฉันในคอมเมนต์นะ กล้วยทั้งถูก หาง่ายและเป็นวิธีดูแลหัวใจที่เป็นธรรมชาติที่สุด คุณจะรออะไรอยู่อีก
ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนสนใจกัน กล้วยดีต่อคนเป็นเบาหวานจริงหรือเปล่า คำถามนี้ถกเถียงกันเยอะมาก บางคนบอกว่ากล้วยหวานกินแล้วน้ำตาลในเลือดจะพุ่ง โดยเฉพาะคนที่ต้องอยู่กับเบาหวาน แต่ก็มีคนเห็นต่างว่ากล้วยเป็นเพื่อนทองที่ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ แล้วความจริงคืออะไรกันแน่ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก เพราะคำตอบอยู่ที่วิธีที่คุณเลือกและใช้กล้วย มาลงลึกไปด้วยกัน เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้นนะ
ก่อนอื่นกล้วยคืออะไรในแง่ของเบาหวาน ถูกต้องว่ากล้วยมีน้ำตาลธรรมชาติ แต่กล้วยทุกแบบไม่ได้เหมือนกันหมด กล้วยเขียว กล้วยที่เพิ่งสุก หรือกล้วยสุกงอมเกินไปมีผลต่อร่างกายคุณต่างกันสิ้นเชิง เช่น กล้วยเขียวมีน้ำตาลน้อยกว่า และมีแป้งต้านทานเยอะ เป็นใยอาหารพิเศษ แป้งนี้ไม่ย่อยทันที มันจะไปถึงลำไส้ ช่วยให้น้ำตาลในเลือดคงที่ แต่ในทางกลับกัน กล้วยสุกงอมที่มีจุดดำเต็มเปลือกจะมีน้ำตาลมากกว่า เพราะแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเดี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเบาหวาน กล้วยไม่ใช่ศัตรู ปัญหาอยู่ที่ว่าคุณเลือกกล้วยแบบไหนและกินเท่าไหร่
ทำไมกล้วยถึงดีต่อคนเป็นเบาหวานได้ ความลับอยู่ที่มันช่วยเพิ่มความไวของอินซูลิน สิ่งสำคัญมาก อินซูลินเหมือนกุญแจที่เปิดประตูให้น้ำตาลจากเลือดเข้าไปในเซลล์ เพื่อให้พลังงานแก่ร่างกาย สำหรับคนเป็นเบาหวาน กุญแจนี้มักทำงานได้ไม่ดี ทำให้น้ำตาลค้างอยู่ในเลือด งานวิจัยพบว่ากล้วยเขียวหรือกล้วยที่เพิ่งสุกสามารถปรับปรุงความไวของอินซูลิน ช่วยให้ร่างกายจัดการน้ำตาลได้ดีขึ้น นี่สำคัญมาก เพราะมันไม่แค่ควบคุมน้ำตาลในเลือด แต่ยังลดความเสี่ยงจากระยะยาว คุณแปลกใจไหม ผลไม้ราคาถูกๆ สามารถทำสิ่งที่หลายคนคิดว่าต้องใช้ยาเท่านั้นถึงจะได้ผล
แล้วจะใช้กล้วยยังไงให้ไม่ต้องกังวลว่าน้ำตาลในเลือดจะพุ่ง ง่ายมาก แต่ต้องใส่ใจนิดหน่อย ถ้าคุณเป็นเบาหวานให้เลือกกล้วยเขียวหรือกล้วยที่เพิ่งสุก แบบที่เปลือกสีเหลือง แต่ยังไม่มีจุดดำเยอะ คุณสามารถต้มกล้วยเขียวกินกับผักสด หรือหั่นกล้วยที่เพิ่งสุกผสมกับโยเกิร์ตไม่หวานเป็นของว่างวันละครึ่งลูกถึง1ลูกก็ปลอดภัย ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายคุณ สิ่งสำคัญคือวัดน้ำตาลในเลือดหลังกิน เพื่อดูว่าร่างกายตอบสนองยังไง คุณเคยลองกินกล้วยเขียวไหม ถ้ายัง ลองวันนี้แล้วมาแชร์ความรู้สึกในคอมเมนต์นะ และถ้ากังวลเรื่องความหวานของกล้วยสุก ไม่ต้องตัดทิ้งทั้งหมด แค่กินให้ถูกวิธี มันก็ยังเป็นของขวัญจากธรรมชาติสำหรับคุณ กล้วยไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจเพื่อใช้อย่างฉลาด คุณเห็นด้วยไหม
ตอนนี้เราจะก้าวไปสู่หัวข้อที่หลายคนคงอยากรู้ การกินกล้วยช่วยลดน้ำหนักได้จริงหรือ ฟังดูแปลกใช่ไหม เพราะกล้วยทั้งหวานและมีแคลอรี่ บางคนเลยคิดว่ากินกล้วยแล้วน้ำหนักจะพุ่งพรวด แต่ก็มีคนสาบานว่า NH กล้วย พวกเขาลดได้หลายกิโล โดยไม่ต้องอดอาหารให้ทรมาน แล้วความจริงคืออะไรกันแน่ กล้วยเป็นผู้ช่วยชีวิตสำหรับเอวของคุณหรือแค่ข่าวลือ มาสำรวจไปด้วยกัน เพื่อหาวิธีเปลี่ยนกล้วยให้เป็นอาวุธลับในการลดน้ำหนักของคุณเถอะ
ก่อนอื่นกล้วยมีอะไรให้สำหรับการลดน้ำหนัก อย่าให้ความหวานของมันหลอกคุณ กล้วยไม่ใช่แค่น้ำตาลกับแคลอรี่ในกล้วยที่สุกกำลังดี คุณจะเจอเพคติน ใยอาหารพิเศษที่ทำให้คุณอิ่มนานขึ้น ลองนึกภาพคุณกินกล้วยเป็นอาหารเช้าแทนขนมหวานหรือข้าวผัด จะเกิดอะไรขึ้น เพคตินในกล้วยจะเติมเต็มกระเพาะ ช่วยลดความอยากกินของว่างเต็มไปด้วยน้ำมันตอนสาย ตัวอย่างชัดๆเลยถ้าคุณกินกล้วยลูกหนึ่งที่ประมาณ 120 แคลอรี่ตอนเช้า มันไม่แค่ให้พลังงาน แต่ยังช่วยให้คุณกินน้อยลงตอนเที่ยง อาจลดได้ถึง 200-300 แคลอรี่จากปกติ นี่แหละอาวุธลับของกล้วยในการควบคุมน้ำหนัก
แต่ทำไมต้องเลือกกล้วยเพื่อลดน้ำหนักมากกว่าผลไม้ชนิดอื่น เหตุผลคือความสมดุลที่ลงตัวระหว่างโภชนาการและประสิทธิภาพ กล้วยไม่ใช่แค่มีใยอาหารเยอะ มันยังมีวิตามิน B6 และโพแทสเซียม ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญดีขึ้น และลดการกักเก็บน้ำ ตัวการที่ทำให้คุณดูบวมเกินจริง แถมความอิ่มจากกล้วยเป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนตอนกินยาลดน้ำหนักหรือบังคับตัวเองอด คุณเคยรู้สึกหิวทันทีหลังกินข้าวเช้าไหม กับกล้วย โอกาสนั้นน้อยลง เพราะมันรักษาพลังงานให้คงที่ได้หลายชั่วโมง นี่คือเหตุผลที่คนญี่ปุ่นหลายคนลอง วิธีลดน้ำหนักด้วยกล้วยตอนเช้า แล้วได้ผลน่าทึ่ง
แล้วจะใช้กล้วยลดน้ำหนักยังไงให้ไม่พลาด เคล็ดลับอยู่ที่ปริมาณและจังหวะเวลา เลือกกล้วยที่สุกกำลังดี ไม่เขียวเกินไปจนย่อยยาก และไม่สุกงอมเกินไปเพื่อควบคุมน้ำตาลส่วนเกิน วันละลูกตอนเช้าพร้อมน้ำอุ่นสักแก้วเพื่อกระตุ้นการย่อยก็ได้ ถ้าอยากหลากหลาย ลองทำสลัดกล้วยกับผักใบเขียว หรือใส่กล้วยหั่นเป็นชิ้นลงในข้าวโอ๊ต อร่อยและแคลอรี่ต่ำ แต่จำไว้นะ อย่ากินเกินวันละ2ลูก เพราะถ้ามากกว่านั้นแคลอรี่กับน้ำตาลอาจกลับตีคุณ ทำให้น้ำหนักขึ้นแทนที่จะลด คุณเคยลองใช้กล้วยควบคุมความหิวไหม ลองสัปดาห์นี้แล้วมาบอกผลลัพธ์ในคอมเมนต์นะ ลดน้ำหนักไม่ต้องทรมาน แค่รู้จักเป็นเพื่อนกับกล้วยให้ถูกวิธี คุณคิดยังไงกับไอเดียนี้นะ
ลองนึกภาพดู คุณเพิ่งผ่านวันอันยาวนานและเหนื่อยล้า ความเครียดกดทับจนสมองหมุนติ้ว แม้แต่ตอนกลางคืนก็นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย คุณจะทำยังไง กินยานอนหลับ หรือหันไปพึ่งกาแฟเพื่อให้ตื่นตัว แต่ถ้าฉันบอกว่ากล้วยลูกเดียวช่วยให้คุณผ่อนคลาย สงบจิตใจ และพาคุณเข้าสู่การนอนหลับฝันดีได้ล่ะ ฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่ผลไม้ธรรมดาธรรมดา ลูกนี้มีความสามารถที่ไม่ค่อยมีใครคาดถึง กล้วยไม่ใช่แค่ดีต่อร่างกาย แต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีของจิตใจ มาค้นกันว่ามันทำได้ยังไง
ก่อนอื่นอะไรในกล้วยที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย ความลับอยู่ที่สารชื่อซิปโตเฟน กรดอะมิโนพิเศษ เมื่อคุณกินกล้วย ซิปโตเฟนจะถูกเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน สารเคมีในสมองที่ทำให้รู้สึกสงบและมีความสุข ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดี ไลฟ์การฟังเพลงโปรดหรือดูพระอาทิตย์ตก นั่นคือตอนที่เซโรโทนินทำงาน ตัวอย่างนะ ถ้าคุณกินกล้วยตอนเย็นหลังอาหารค่ำสัก 30 นาทีต่อมา คุณจะเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้น สมองคลายความตึงเครียด นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นวิธีธรรมชาติที่ร่างกายเยียวยาตัวเองจากความกดดันในชีวิต
แล้วทำไมกล้วยถึงสำคัญกับจิตใจของเรา ชีวิตยุคใหม่ทำให้ทุกคนต้องเจอความเครียด ความกังวล หรือนอนไม่หลับบ้าง แทนที่จะพึ่งยา กล้วยเป็นทางออกที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ ไม่ใช่แค่มีซิปโตเฟน กล้วยยังมีวิตามิน B6 ที่ช่วยสร้างเซโรโทนินและเมลาโทนิน ฮอร์โมนควบคุมการนอน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมนอนไม่หลับทั้งที่เหนื่อยมาก อาจเป็นเพราะร่างกายคุณขาดสารเหล่านี้ และกล้วยคือวิธีเติมที่ง่ายที่สุด แถมความหวานเบาๆ ของกล้วยยังให้ความรู้สึกสบายใจ เหมือนของขวัญเล็กๆ ที่ขจัดความหม่นหมองหลังวันยาวๆ
จะใช้กล้วยเพื่อผ่อนคลายยังไง ไม่ต้องทำให้ซับซ้อน แค่กล้วยลูกเดียวก็พอ ตอนเย็นหลังกินข้าวสักชั่วโมง กินกล้วยที่สุกกำลังดี เคี้ยวช้าๆ ให้รู้สึกถึงความหวานที่ละลายในปาก ถ้าอยากสร้างสรรค์ ลองปั่นกล้วยกับนมอุ่นนิดหน่อย ทั้งอร่อยและช่วยให้หลับง่ายขึ้น ถ้าคุณเครียดบ่อย ลองกินกล้วยครึ่งลูกตอนบ่ายเป็นของว่าง คุณจะรู้สึกว่าอารมณ์นุ่มนวลขึ้น แต่สำคัญคืออย่ากินใกล้เวลานอนเกินไป เพราะกระเพาะต้องใช้เวลาย่อย คุณมีปัญหานอนไม่หลับหรือเครียดบ่อยไหม ลองวิธีนี้สัก 2-3 วันแล้วมาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์นะ กล้วยไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นยาจิตใจจากธรรมชาติ คุณพร้อมจะลองหรือยัง
คุณเป็นคนที่ชอบเคลื่อนไหว เข้าฟิตเนสวิ่ง หรือแค่ต้องการให้ร่างกายมีพลังงานเต็มที่สำหรับงานประจำวันไหม ถ้าใช่กล้วยคือ เชื้อเพลิงธรรมชาติที่คุณมองข้ามไม่ได้ หลายคนคิดว่าต้องใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารราคาแพง หรือเครื่องดื่มชูกำลังเต็มไปด้วยน้ำตาลถึงจะมีพลังทนทาน แต่ความจริงคือกล้วยลูกเล็กๆ สามารถทำได้ดีกว่านั้น แม้แต่เกินความคาดหมาย กล้วยไม่แค่ให้พลังงาน แต่ยังปกป้องกล้ามเนื้อจากตะคริวที่น่ารำคาญ มาดูกันว่าผลไม้นี้กลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่ยอดเยี่ยมสำหรับการออกกำลังกายได้ยังไง
ก่อนอื่นกล้วยให้อะไรกับคนที่ออกกำลังกาย มันคือแหล่งพลังงานที่เร็วและยาวนานในกล้วยหนึ่งลูก คุณได้คาร์โบไฮเดรต เชื้อเพลิงหลักที่ร่างกายใช้ตอนเคลื่อนไหว แต่ไม่เหมือนลูกกวาดหรือของหวานที่ให้พลังงานชั่วครู่แล้วหมด กล้วยมีคาร์โบไฮเดรต2แบบ น้ำตาลธรรมชาติอย่างกลูโคสและฟรุกโตสให้พลังงานทันที และแป้งที่ย่อยช้าให้ความแข็งแกร่งยาวนาน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกินกล้วยก่อนวิ่ง 30 นาที คุณจะรู้สึกว่าร่างกายเบา ไม่หนักอืดและขาก้าวไปได้เรื่อยๆ โดยไม่หมดแรง แถมโพแทสเซียมในกล้วยยังป้องกันตะคริว ฝันร้ายของทุกคนที่เคยออกกำลังหนัก
ทำไมกล้วยถึงเหมาะกับการออกกำลังกาย เพราะมันสะดวก มีประสิทธิภาพ และไม่ต้องปรุงยุ่งยาก นักกีฬามืออาชีพมักเลือกกล้วยเป็นอาหารก่อนและหลังออกกำลัง เพราะมันเติมพลัง และช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ โพแทสเซียมไม่แค่ช่วยหัวใจอย่างที่เราพูดไป มันยังทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดี ลดการหดเกร็งตอนคุณผลักร่างกายถึงขีดสุด คุณเคยตะคริวกลางคันระหว่างออกกำลังไหม ลองนึกดูว่าครั้งสุดท้ายที่คุณกินกล้วยคือเมื่อไหร่ กล้วยเหมือนสถานีเติมพลังธรรมชาติ ถูกกว่าผงโปรตีนหรือเจลพลังงานแพงๆเยอะ
จะใช้กล้วยให้ได้ผลตอนออกกำลังยังไง ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรคุณ ก่อนออกกำลังสัก 20-30 นาที กินกล้วยที่สุกกำลังดีแบบสีเหลืองสด ไม่นิ่มเกินเพื่อพลังงานทันใจ ถ้าออกนานเกินชั่วโมง เอากล้วยครึ่งลูกไปกินระหว่างพัก คู่กับน้ำเปล่าเพื่อเติมเกลือแร่ หลังออก ลองผสมกล้วยกับโยเกิร์ตหรือข้าวโอ๊ตเพื่อเพิ่มโปรตีน ช่วยให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวเร็วขึ้น คุณไม่ต้องเป็นนักกีฬาถึงจะใช้กล้วยได้ แค่เดินเล่นหรือทำงานบ้าน กล้วยลูกเดียวก็ทำให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้น คุณมักกินอะไรก่อนออกกำลัง ลองเปลี่ยนเป็นกล้วยสัปดาห์นี้แล้วมาบอกความต่างในคอมเมนต์นะ กล้วยไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติที่ช่วยคุณพิชิตทุกความท้าทาย พร้อมลุยหรือยัง
เราก็ได้เดินทางสำรวจความมหัศจรรย์ของกล้วยไปด้วยกันแล้ว ตั้งแต่การปกป้องหัวใจ ควบคุมน้ำตาลในเลือด ช่วยลดน้ำหนัก ปลอบประโลมจิตใจ ไปจนถึงเติมพลังให้กล้ามเนื้อ คุณแปลกใจไหมที่ผลไม้ที่คุ้นเคย ราคาถูก และหาง่ายจะทำอะไรได้มากมายขนาดนี้ กล้วยไม่ใช่แค่ของว่างสะดวกสะดวก แต่เป็นกุญแจสู่ชีวิตที่สุขภาพดี และมีความสุขกว่า แค่คุณรู้วิธีใช้มันให้ถูกต้อง แต่คำถามใหญ่ตอนนี้คือ คุณจะทำอะไรกับสิ่งที่ค้นพบวันนี้
ลองคิดดูสิ ชีวิตเราวุ่นวายและกดดัน บางทีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ก็สร้างความแตกต่างได้มาก กล้วยคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ นั้น มันไม่ต้องใช้เงินเยอะ ไม่ต้องเตรียมอะไรเป็นชั่วโมง ขอแค่คุณพร้อมทำให้มันเป็นนิสัยประจำวัน อยากให้หัวใจแข็งแรงขึ้น เพิ่มกล้วยในมื้อเช้า ต้องควบคุมน้ำหนักหรือน้ำตาลในเลือด เลือกกล้วยที่สุกกำลังดีและกินในปริมาณเหมาะสม อยากนอนหลับดีหรือมีพลังพิชิตวันใหม่ กล้วยก็พร้อมช่วยคุณ ทุกอย่างอยู่ในมือคุณ และสิ่งเดียวที่ต้องทำคือเริ่มต้น
ฉันอยากท้าทายคุณตั้งแต่วันนี้ ลองนำกล้วยเข้ามาในชีวิตสักหนึ่งสัปดาห์ อาจจะกินลูกหนึ่งทุกเช้า ลองทำสมูทตี้กล้วยตอนเย็น หรือพกไปตอนออกกำลัง แล้วกลับมาที่นี่ และเล่าให้ฉันฟังว่าอะไรเปลี่ยนไป สุขภาพคุณดีขึ้น อารมณ์คุณเบาขึ้น หรือแค่รู้สึกมีชีวิตชีวากว่าเดิม ฉันรออ่านเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์อยู่นะ และถ้าคุณรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ อย่าเก็บไว้คนเดียว แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนครอบครัว และคนที่คุณรักที่อยากให้พวกเขาสุขภาพดีเหมือนคุณ
อย่าลืมกดถูกใจ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้และสมัครสมาชิกช่อง เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆ แต่ได้ผลที่ฉันจะนำมาให้อีก เรากำลังสร้างชุมชนคนรักสุขภาพด้วยกัน และทุกการกดถูกใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการแชร์ของคุณคือพลังที่ผลักดันให้ฉันไปต่อ ลงมือวันนี้เลย หยิบกล้วยขึ้นมา กินมัน รู้สึกถึงมัน และปล่อยให้มันเปลี่ยนคุณจากสิ่งเล็กๆ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอให้คุณเต็มไปด้วยพลังงานและสุขภาพดี ร่วมกันเราทำได้ คุณเชื่อไหม